สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ Idol Paradise
Special พามพามพาม ฮ่า สวัสดีครับคุณผู้ชม รู้นะว่ากำลังรอให้ถึงวันอาทิตย์นี้ไวๆใช่ไหมล่ะ วันนี้ Idol Paradise Special จะพาคุณผู้ชมไปบุกบรรยากาศการซ้อมหลังเวทีกันจ้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เพิ่งซ้อมเสร็จกันเลยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ ขาสั่นอยู่เลย
อ่ะน้องเจสซี่เป็นไงบ้าง
วันนี้นะคะก็ทำให้เรามั่นใจมากคือตอนแรกตื่นเต้นมากเลยพอรอบที่สองก็เริ่มหายตื่นเต้นแล้วดีมาก
แล้วพี่ๆทีมงานเขาคอมเมนต์ว่ายังไงบ้างครับ
ไม่มีค่ะ <laughs> แต่จริงๆก็แบบรู้อยู่แล้วว่าต้องปรับตรงไหนบ้างดีเลยค่ะ
อ๋อ
ดีเลยค่ะ
นี
ดีเลยค่ะ
่ มันต้องให้ได้อย่างนี้สิจ้าน้องเจสซี่ ถึงว่าวันนี้ยิ้มแก้มปริเลยนะจ๊ะ อ่ะ และน้องยายใหม่ล่ะ วันนี้เป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกดีมากเลยค่ะที่ได้มาซ้อมก่อนที่จะได้ขึ้นเวทีแบบจริงพรุ่งนี้เลย เพราะว่ามันทำให้มั่นใจมากขึ้นค่ะ
ว้าว สุดยอดไปเลยจ้า น้องเฟย์น้องเฟย์วันนี้เป็นไงบ้าง
ตอนแรกก็ขาสั่นตึกๆเลยค่ะ แต่ว่าพอรอบสองก็เริ่มปรับตัวมากขึ้นก็สบายขึ้นค่ะ มั่นใจมากขึ้นค่ะ
โอเค
ก็รอบเมื่อกี้ก็ไม่ได้ตื่นเต้นค่ะ แต่ต้องรอรู้พรุ่งนี้ค่ะว่าจะตื่นเต้นไหม
นี่ แต่พี่ว่ามีอีกหนึ่งสาวน้อยของเรานะจ๊ะ ที่กำลังตื่นเต้นอยู่เลย
หนูจะทำยังไงกับคีย์หนูดีหนูดีหนูดี
นั่นไงจ้าน้องพรีม ตื่นเต้นซะจนหาคีย์ไม่ถูกกันเลยจ้า เอ๊ะ ย่องไปแอบส่องสาวน้อยคนนี้กันดีกว่า อุ๊ย โดนจับได้ซะงั้น <laughs> วันถ่ายทำจริงก็มาถึง สาวๆสาวๆมารวมกันตรงนี้หน่อย งั้นวันนี้ก่อนขึ้นเวทีจริง พี่อยากจะขอฟังเสียงสาวๆได้ไหมอะ โอ้มถ้าทุกคนจะร้องพร้อมกันขนาดนี้ พี่ว่าตั้งคณะประสานเสียงเลยมิจ๊ะ
เป็นไปตามนั้น มันเป็นการ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเจสซี่ นี่ขนาดทีมงานกำลังบีบอยู่เลยนะจ๊ะ โอ้ยพี่เชื่อแล้วจ้าว่าวิญญาณนักเต้นน่ะ มันอยู่ในสายเลือดจริงๆ
วันนี้เรามาแสดงจริงแล้วออดิชั่นแล้ว
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
เตรียมตัวมาพร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมค่ะ
เย้ดีมาก เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเหมือนจะมีอีกหนึ่งสาวน้อยของเราที่ยังไม่พร้อมนะจ๊ะ อ้าว นั่นไง น้องดีนะ หลับปุ๋ยไปแล้วค่ะ สาวๆ พี่กลับมาให้พวกหนูแก้มือแล้วจ้า งั้นพี่ขอหนึ่งบทเพลงจัดไปเลย
ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหมเพราะฉันทำมันตก ฉันกลัวใจความ
โธ่น้องแก้ม เกือบจะดีแล้วเชียว และแล้ววินาทีสุดท้ายของการเตรียมตัวก็มาถึง ดีน่าดีน่าเป็นไงบ้างใกล้จะขึ้นเวทีแล้ว
พร้อมมากค่ะ พร้อมสุดๆเลย
สัญญาล่ะ สัญญาล่ะ
ตื่นเต้นค่ะ แต่ว่าก็พร้อม
สู้ๆนะจ๊ะน้องสัญญา จ้า สู้เบอร์ใหญ่ขนาดนี้ พี่ว่าเพื่อนๆต้องหนาวแล้วล่ะจ้า น้องยายไหม ถึงกับต้องพุ่งบทสวดเลยเหรอจ๊ะ โอ้ย สาธุ
ทุก 10 วินาที ความฝันของเด็กสาวจะกลายเป็นจริง
ต่อให้หนูได้โชว์ 40 วิไม่ได้หมายความว่าหนูจะเข้ารอบ
ทั้ง 5 คนยังไม่ผ่านนะครับ
เดินหน้าหาไอดอลที่ใช่
หนูเป็นคนเกลียดคำว่ายอมแพ้ที่สุดในชีวิต
ทุกวันอาทิตย์ 18:20 น.